คุณคงรู้สึกแย่ถ้าประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างในชีวิต และรู้ว่าคนใกล้ตัวคุณอิจฉาคุณ แทนที่จะแสดงความภูมิใจในตัวคุณ และเหตุผลเบื้องหลังความอิจฉานั้นก็คือความไม่มั่นใจและความอยากได้ในสิ่งที่คุณมี แต่เราทุกคนย่อมต้องเคยอิจฉาในบางช่วงบางตอนของชีวิต อย่างไรก็ตาม เราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ แต่เราไม่อาจที่จะควบคุมอารมณ์ของคนอื่นได้ ดังนั้นเราจึงมีวิธีการสังเกตง่ายๆว่า อาการแบบไหนกันที่เรียกกันว่าคนขี้อิจฉา 1. ชอบเลียนแบบ เมื่อใครสักคนอยากได้ในสิ่งที่คุณมี เช่น งาน ความรัก หรือแม้กระทั่งแนวทางการแต่งตัว พวกเขาก็จะเลียนแบบพฤติกรรม แนวการแต่งตัว และแนวความคิดของคุณ ทั้งนี้คุณไม่ควรที่จะหงุดหงิด แต่ควรให้กำลังใจพวกเขา ให้ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง รวมถึงแสดงให้พวกเขาเห็นว่า การเป็นตัวของตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว 2. เสแสร้งแกล้งชม คนขี้อิจฉาจะชื่นชมคุณอย่างจริงใจ แต่พอลับหลังไป พวกเขาก็จะเบะปากมองบนใส่คุณทันที พวกเขาจะแกล้งทำเป็นว่าไม่ได้อิจฉาคุณแม้แต่นิดเดียว 3. ดูถูกความสำเร็จของคุณ คนขี้อิจฉามักจะสบประมาทความสำเร็จของคุณ โดยไม่สนใจว่าคุณต้องใช้ความพยายามหนักมากขนาดไหน พวกเขาอาจถึงขั้นทำตัวเสียมารยาทเลยก็เป็นได้ แต่คุณไม่ควรใส่ใจ เพราะจะยิ่งทำให้พวกเขาได้ใจ ดังนั้นจงถ่อมตัวและมุ่งมั่นกับความสำเร็จของตัวเอง 4. ดีใจเมื่อคุณล้มเหลว คนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะยินดีกับความสำเร็จของคุณได้ แต่จะดีใจกับความล้มเหลวของคุณแทน ถ้าคุณพลาดเมื่อไหร่ พวกเขาก็รอที่จะซ้ำเติมคุณทันที 5. พวกเขาจะไม่อยู่เคียงข้างคุณในยามที่คุณมีความสุข พวกเขาอาจทำเป็นเฉยๆ เนื่องจากไม่สามารถยินดีกับความสุขของคุณได้ เมื่อคุณมีความสุข คนเหล่านี้จะรู้สึกสำคัญน้อยลง ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะตัดสินใจไปไกลๆคุณนั่นเอง 6. หาเรื่องแข่งขัน เนื่องจากคนเหล่านี้ต้องการเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และอยากที่จะพิสูจน์ความเหนือกว่าของตัวเอง อย่างไรก็ตาม คุณควรปฏิเสธไม่ต้องไปหาเรื่องแข่งขันกับเขานั่นเอง 7. นินทาคุณ คนขี้อิจฉาจะหาเรื่องนินทาคุณได้ทุกที่ทุกเวลา แถมยังอาจใส่ร้ายป้ายสีคุณอีกด้วย ทางที่ดีคุณควรเผชิญหน้ากับคนเหล่านี้ตรงๆไปเลย และพูดคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกเขา ไม่แน่นะคะว่าพวกเขาอาจที่จะยอมเปลี่ยนพฤติกรรมแย่ๆเหล่านี้ก็ได้ 8. เอาแต่วิจารณ์ คนขี้อิจฉาจะมองคุณว่าเป็นคนที่มีข้อบกพร่องมากมาย แต่แค่โชคดีเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกว่าต้องทำให้คุณรู้ตัว แม้คุณจะทำทุกอย่างประเภทที่ว่าเลิศเลอ perfect มากมายขนาดไหน แต่สุดท้ายพวกเขาก็จะคอยจับผิดคุณจนได้นั่นเอง 9. พวกเขาเกลียดคุณ คนขี้อิจฉาจะเกลียดคุณอย่างไร้เหตุผล นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเหมือนคุณ และที่สำคัญการทำความดีใดๆ ก็ไม่สามารถที่จะลดทอนความเกลียดชังของคนเหล่านี้ลงไปได้ 10. พยายามทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความรักและเพื่อนฝูง โดยเฉพาะคนที่สนิทกับคุณ เพื่อทำให้คุณรู้สึกเคว้งคว้างเปล่าเปลี่ยวและก็โดดเดี่ยวนั่นเอง 11. ซ่อนความอิจฉาของตัวเองไว้ เมื่อใครสักคนรู้สึกยินดีกับคุณ คนเหล่านี้ก็จะสวมหน้ากากแสดงความยินดีกับคุณด้วย แต่ในใจซ่อนความอิจฉาของตัวเองไว้นั่นเอง 12. เป็นที่ปรึกษาที่แย่สุดๆ พวกที่อิจฉาคุณจะพยายามหาวิธีให้คำแนะนำที่อาจจะทำร้ายจิตใจคุณ และพวกเขาอาจหว่านล้อมให้คุณเชื่อว่า วิธีของพวกเขาดีที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายคุณจะเดือดร้อนมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้การรับมือกับคนขี้อิจฉาไม่ใช่เรื่องง่าย อันที่จริงพวกเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ และการหงุดหงิดใส่พวกเขาก็ไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นด้วย ดังนั้นคุณควรเป็นตัวของตัวเอง เผชิญหน้ากับพวกเขาเมื่อยามจำเป็น และพยายามช่วยพวกเขาให้แก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้เหล่านี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ